วันนี้นะคะนุ่นนะคะมาเป็นตัวแทนของพี่ตุ้ยแล้วก็พี่รุ่ง Underdog มาแสดงความยินดีค่ะกับการเปิดสาขาใหม่ของร้าน ORRA ซึ่งร้านนี้เนี่ยนะคะแว่นสวยมากๆเลยไป
นี่นะคะเจ้าของร้านน่ารักมากเลยค่ะ แล้วร้านนี้นะคะ ทุกคนดูค่ะ แว่นสวยเหมือนนุ่นนะคะ อันนี้เป็นแว่น progressive นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะนุ่นนี่ก็เป็นตัวแทนนะคะของพี่ตุ้ยแล้วก็พี่รุ่ง Underdog นะคะ มาแสดงความยินดี ขอให้กิจการมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป ส่วนใหญ่แล้วอะที่นุ่นจะใช้ประโยชน์จากการใส่แว่นเนี่ยหนึ่งคือแฟชั่นอีกอันนึงเป็นประโยชน์มากๆเลยคือทุกวันนี้ค่ะนุ่นต้องอ่านหนังสือหรือข้อมูลน่ะเยอะมากเลย เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาชีพเนาะมันต้องใช้แว่นชนิดไหนแบบไหน
จริงๆ ตัวแว่นก็มีสำหรับการ protect หลายส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ protect พวกรังสี ไม่ว่าจะเป็นรังสี UV หรือรังสีจากพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเลือกใช้ตัวเลนส์มาควบคุมหรือดูแลในส่วนนี้ได้แม้กับคนที่ไม่ได้มีค่าสายตาเช่นเดียวกัน